สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่างแบงค์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่อาการกล่องบำรุงรักษาหมดอายุการใช้งานนะครับ ก็คือ แผ่นซับหมึกเต็มนั่นแหละ สำหรับรุ่น L หกหนึ่งเก้าศูนย์ หกหนึ่งเจ็ดศูนย์ หกหนึ่งหกศูนย์ นะครับ ก็เราสามารถเปลี่ยนเองได้เลยนะครับก็วิธีเปลี่ยนมาดูที่ด้านหลังของโต๊ะเครื่องนะครับ จะมีน็อต อยู่หนึ่งตัวตรงนี้ใช้ไขควงปากแบนครับ ขันได้เลย ตัวน็อตจะไม่ออกมานะ จะเป็นน็อตแบบติดอยู่กับฝา แล้วก็ดึงสไลด์ออกมา ปึ๊บ แล้วก็จับแบบนี้ ดึงออกมา ครับ นี่ก็คือ กล่องซับหมึกที่หมดอายุการใช้งานแล้วดำปีเลย นี่เป็นกล่องเก่านะครับ ส่วนอันนี้เป็นกล่องใหม่ เราเสียบไปเหมือนเดิมครับ แล้วก็ปิดฝา ขันน็อต มาที่หน้าจอ เราก็กดถัดไปได้เลยครับ แล้วก็เสร็จ เครื่องมันก็จะประมวลผลกล่องซับหมึกใหม่สักครู่ เรียบร้อยครับ ก็สำเร็จไปอีกหนึ่งผลงาน ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแช่แข็ง เฮ้ย กดแชร์ ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเร็วๆนี้ครับ